สวัสดี มาต่อกันอย่างรวดเร็วในแพ็คที่2มาได้ซื้อเป็นแพ็คที่2แล้ว ไปแย่งชิงมาแหละทุกคนมา เรามาลุ้นกันแพ็คที่เราไปเลือกมา จะมี พิงโกและใบสีทองหรือไม่ มันต้องมีแหละ มา จัดเลย ใบแรก ใบแรกขอสีทองเลยนะ สีทองไม่ก็สีพิงโกอ่ะ ขอแบบตึงๆ ตึงๆ เฮ้ยแกะยากอีกละ ขอแบบพิงโกนะ พิงโกไปเลย อุ้ย ไม่พิงโกแต่ก็ได้เมนนะ เมนกิยู เราขาดพี่เลนตอนเนี้ย พี่เลนกับ ชิโนบุไหม เดี๋ยวต้องไปนั่งไล่แล้วว่า ขาดใบไหนบ้าง อยากได้ ใบแลอะ สักใบหนึ่งก็ยังดี ซื้อมาหลายห่อนะ 1 2 3 โอ้โห เมนรัวๆ เมนแบบรัวๆเลยอะ มา ใบที่3เมนรัวๆ ใบที่3ของเรา มารัวๆก็ได้นะ แต่ขอเป็นสีทองได้ไหมอะ ขอเป็นสีทองได้ไหม ชึบ โอ้โห แผ่นหลังผู้ชายนะ ของพี่เทนเกน มา ใบที่4 เลข4อาจจะดีก็ได้นะ สีทองแบบวิบวับแสบตา 1 2 3 โอ้โห แสงวิบวับมาก แสงเกลือนะ เกลือทุกคน นี่มัน แพ็คพี่กิยู เฮ้ย แพ็คพี่กิยู แต่ขอแบบเป็นแบบกิยูแสงสีทองได้ไหม แบบทองอร่ามไม่ใช่แบบทองเกลือ <laughs> ไม่เอาแสงขาว แสงแห่งความเกลือ มา นี่แหละ ชึบ โอ้โห เฮ้ย อีกแล้ว ใบที่5เดี๋ยวศูนย์นะทุกคน ขอพิงโก ขอสีทองก็ได้อะ ขอแบบตึงๆ ก็เห็นว่ามีคนได้อยู่นะ แต่แบบ ดวงเราไม่ถึงปะวะ <laughs> เฮ้ย อย่าเพิ่งหมดหวัง ยังเหลืออีกเท่าไหร่ ยังเหลืออีก6ซองมา ซองที่6เซนิสึนะทุกคน มา ซองที่7อย่าเพิ่งใจเสีย ชึบ โอ้โห ซูมะ ซูมะ ใบที่8 เลข8 เลขนำโชคของเราอ่ะ มันอาจจะได้ก็ได้นะ แสงทองอ่ะ ใบทองคำเงี้ย ใบสีทอง ชึบ โอ้โห พี่เกียวมี สีน้ำตาลมาเต็มๆ นะ ไม่ อาจจะอยู่ที่เลข9 เลข9 นี่ ใบที่9 ทุกคน เฮ้ย ซองยับยับนะ เฮ้ย ซองยับยับนะ อาจจะมีลุ้น ซองยับยับ ชึบ โอ้โห อันนี้ อาร์ตนี้ เฮ้ย อาร์ตนี้ยังไม่เคยมี ไม่เกลือนะ ไม่เกลือนะ อันนี้ อาร์ตนี้ยังไม่มี เลข9นำโชคแหละ แต่ก็ ไม่เป็นไร แต่ก็ผู้ชาย เราจะเป็นสมัครเป็นเมียคนที่4ของเขานะ <laughs> ไม่เป็นไร สมัครเป็นเมียคน4ก็ได้ มาเลข10 เลข10ก็อาจจะนำโชคนะทุกคน ชึบ โอ้ แสงขาวมาเชีย เกลือ ไม่ได้อยากได้แสงขาวอ่ะ อยากได้แสงสีทอง แสงสีชมพูอ่ะ โอ้ ใบที่11เฮ้ย มันอาจจะอยู่เลขคี่ก็ได้ 11ไง 11ไง มา ชึบ โอ้โห สุมะ และซองสุดท้าย ซองที่12 อาจจะใช่ก็ได้นะ ซองสุดท้ายแบบออกลึกๆอย่างเงี้ย อาจจะออกลึกๆก็ได้นะ ชึบ โอ้โห แสงขาวอีกแล้วทุกคน นี่คือ ผลประกอบการในวันนี้ สรุปคือแพ็คนี้ ดีที่สุดคือใบนี้นะ ใบนี้นะยังไม่มี ใบนี้ เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะ ถ้าไปแย่งชิงมาได้ เราจะต้องได้แสงสีทองหรือแสงสีชมพู ไม่เอาแล้วนะ แสงขาวเนี่ย <laughs> เกลือเกิน บ๊ายบาย